สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า 5 พยัคฆ์หนี แน่นอนตอนนี้พลังของผมก็อยู่ที่ 195 ล้าน ขาดอีกแค่ 5 ล้านก็จะเข้าสู่ 200 ล้าน ตอนนี้คิงของผมก็ 5 ดาวม่วงเป็นที่เรียบร้อย แต่มีคอมเมนต์หนึ่งบอกผมว่าผมเมา passive พิเศษไม่เกี่ยวกับดาวม่วง เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมา test กับทีมเต็มด้วย 3 ตัวละคร มาดูกันว่าผมจะไหวไหม คลิปนี้มีคำตอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม morming ส่งผมไป100,000 sub ด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ใครเนี่ยครับที่เป็นสาวก Line Rangers แล้วก็ Black Clover แล้วก็อยากเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองเนี่ยผมแนะนำเลยนะเพจลุงยุทธ Channel นะครับเติมถูกเติมเร็ว เติมไว ไม่บิดแน่นอนนะครับเพราะว่าผมก็เติมที่นี่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น Line Rangers หรือ Black Clover นะครับผมแค่ทักไปที่เพจนะครับไม่ถึง 1 นาทีนะครับมีแอดมินตอบนะครับแล้วก็ข้อดีนะครับสามารถให้แอดมินหรือให้ลุงยุทธกดรับของแทนตัวเองได้ด้วยผมก็ทำมาแล้วอ่ะทุกคนแล้วประเด็นคือถูกกว่าเติมเองอ่ะ ถูกกว่าทุกแพ็ค ยิ่งแพ็คราคาแพงๆนะ ถูกแบบเหมือนจะแจกฟรีอ่ะทุกคนใครที่อยากเติม Line Rangers แล้วก็ Black Clover นะครับสามารถติดต่อไปที่เพจลุงยุทธได้เลยนะครับไม่มีบิดแล้วก็ได้ของแบบแน่นอน 100% เติมเร็วด้วย เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปครับ
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยัคฆ์หนีเนี่ยแน่นอนวันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ 12 ถึง 20 เซิร์ฟพระเจ้ากายหงิดกับเกม One Punch หมา The Strong Man เอ้ย One Punch Man The Strong หมา ไม่ใช่ One Punch Man The Strongest เนี่ยครับแน่นอนหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปก็คือมันมีคนมาลูบคมผมเว้ยลูบหำผมไม่ว่าแต่ลูบคมผมไม่ชอบแน่นอนมันบอกว่า passive ไม่เกี่ยวกับ 5 ดาวม่วง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป test กับทีมเต็มที่มีซุยริวแบบสุดๆ ปั้นสุดปั้นโหดๆ ด้วยการใส่ไป 3 ตัวนะ คิง 5 ม่วงเนี่ย Boros 5 ม่วง แล้วก็อะตอมิกเนี่ยอะตอมิกของผมอยู่ที่ 4 ดาว 3 ดาวม่วงนะเดี๋ยวผมไปแค่ 3 ตัวละครไป test กับทีมเต็มที่ผมเอาขึ้นให้ดูในตอน intro นี่ครับ เดี๋ยวได้รู้ว่าเกี่ยวกับดาวม่วงไม่เกี่ยวกับดาวม่วงเนี่ยครับแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะส่งผมไป 100,000 sub ด้วยนะ ผมจะไป Idol Fight กับลุงยุทธเนี่ยขอบคุณครับมาครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูตรงนี้ก่อนเนี่ยคิง 5 ดาวม่วงผมนั่นเองเนี่ยครับนี่พลัง 35 ล้าน passive 2เนี่ยเดี๋ยวจะถามว่าพี่แล้ว 5 ดาวธรรมดามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็คือ 4 ดาวหรือ 5 ดาวเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะ 450% นี่ครับแต่พอเป็น 5 ดาวม่วงเนี่ยมันจะเป็น 600% นั่นเองนี่ครับก็จะทำให้รับ damage ดีขึ้นช่วยชงช่วยแชร์ damage ดีขึ้นนั่นเองเนี่ยครับอ่ะคุณสมบัตินี้ก็คือพลังโจมตี1.4 ล้านเนี่ยครับเลือดอยู่ที่ 24 ล้านความเร็ว 493 อัตราคี 30% damage คี 172.95 อัตราต้านทาน 36.00 บล็อกก็คือ 82.95 ผลแม่นยำ 36.00 แล้วก็ต้านทาน 15% นั่นเองเนี่ยในส่วนของอุปกรณ์ก็เป็นอาวุธ 3 ดาวนี้ครับแล้วก็อันนี้จะเป็นนี่เลยครับไซบอก HP เปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็อันนี้นี่ครับจะเป็นลด damage ลานประลอง 20% เนี่ยครับส่วนอันนี้จะเป็นลด damage ทีม 10% แล้วก็เป็นอัตรารักษา 20% แล้วก็อันนี้จะเป็นอัตราดูดเลือด 10% เนี่ยมาส่วนของกราฟ buff ก็จะเป็นนี่โบนัส HP 2 แถวนะ HP 1 แถวโจมตี 1 แถวป้องกัน 1 แถวแล้วก็จะเป็นนี่ครับเพิ่ม damage โบนัส 1 แถวอัตราลด damage 1อัตรา damage 1พลังโจมตี 1 HP 1 แล้วก็ใบสุดท้ายเนี่ยแม่นยำ3นะครับคี1แล้วก็โจมตี1นั่นเองเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของแผ่นทักษะเนี่ยแผ่นทักษะก็เป็นเจาะเนี่ยเจาะเลเวล7 3 อันเนี่ยแล้วก็หัวใจเนี่ยหัวใจ8 2 อันเนี่ยแล้วก็หัวใจ 9 อีก 1 อันเนี่ยพลังอยู่ที่35 ล้านเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยข้อแตกต่างก็คือถ้าคิง4ดาวหรือ 5 ดาวนะครับตรงนี้จะเป็น 450% เนี่ยแต่พอเป็น 5 ดาวม่วงแล้วเนี่ยครับจะเป็น 600% เนี่ยอ่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าแม่งไม่เกี่ยวกับพาสทรง passive ไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวมากดตรงตัวอย่างมันก็ขึ้นให้ดูมึงหลอนเปล่าไอ้เวร นี่นี่ครับตอนแรกเนี่ยครับ450เดี๋ยวผมไปหาคนธรรมดาก่อนเลยคนธรรมดาที่เป็นคิง4ดาวให้ดูนี่ครับว่ามันแตกต่างจริงไหมและไอ้ดาวม่วงเนี่ยมันเกี่ยวกับ passive จริงเปล่าพี่ดิมึงก็หาว่ากูโม้มาลูกคงลูกคมกูอีกมาหาว่ากูเมาอีกนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเอาเดี๋ยวผมขออนุญาตหาคนที่มีคิงแบบยังไม่เป็น5ดาวม่วงก่อนนะอ่ะ ปึ๊บเนี่ยครับเดี๋ยวก็มาหา4ดาวนะคนนี้คิง4ดาวนะมึงแหกตาดูในคอนเมนต์นะมึงแหกตาดูนะเดี๋ยวกดให้ดูนะปึ๊บอ่ะคิง4ดาวม่วงนะคนนี้มึงดูนี้นะ ปึ๊บดูนี้ เดี๋ยวมึงดูนี้นะอ่ะ 450% นะ 450% นะเดี๋ยวหาว่าโมนะและ5ดาวม่วงนะและ5ดาวม่วงนะครับดูนะ นี่นะ 600% นะ เดี๋ยวมาเม้นมั่วๆบอกมันไม่เกี่ยวถ้ามันไม่เกี่ยวเขาจะมาเสียตั๋วอาวุธเพื่อสุ่มกันทำบ้าอะไรวะทำเป็น5ดาวม่วงเนี่ยทำแล้วมันเท่ไงมีอาวุธแล้วมันเท่อะไม่งั้นเขาจะมาเสียตังค์เติมแพ็คแบงค์คูณ2เพื่อไปสุ่มอาวุธเพื่อมาทำ5ดาวม่วงกันทำบ้าอะไรถ้ามันไม่เกี่ยวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไป test ให้ดูเลยนะครับด้วยการไปทีมแบบนี้นี่ครับทีมแบบนี้ก็คือคิงโบลอสแล้วก็ตอมิกเนี่ยไป3ตัวนะครับตัวที่เหลือผมถอดหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะได้รู้นะครับว่า5ดาวม่วงมันมีผลหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไป test เนี่ยก็กดไปกับทีมน้องว่านเลยนะไปกับทีมน้องว่านเนี่ยปึ๊บนี่เนี่ยครับทีมน้องว่านก็จะเป็นนี่นะครับพี่ดำเนี่ยคอยฮิวเลือดม่วงนี่ครับมีเมลสกาคอยชุบมีฟินิกแมนคอยชุบนี่ครับแล้วก็มีอะตอมิกนี่ครับ passive 3 7ดาว5ดาวม่วงนะครับจริงๆน้องว่านก็มีอะตอม UR เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมเป็นคนถอดทีมเอง <laughs> ผมคนถอดทีมเองเนี่ยครับแล้วก็เป็นซุยริว5ดาวม่วงเนี่ยเป็นคอโบลอส4ดาวนี่ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ test กับน้องว่านให้ดูนะครับด้วย3ตัวละครของผมนะมาดูกันว่า5ดาวม่วงรับ damage ดีแค่ไหนแล้วก็เด้งเลือดให้เพื่อนดีแค่ไหนแล้วก็ไล่ ulti ดีแค่ไหนเดี๋ยวมึงรู้ว่า5ดาวม่วงมันดียังไง ไม่ใช่มาเม้นมั่วๆไม่เกี่ยวกับ passive ดาวม่วงไม่เกี่ยวมึงอะ มา ปึ๊บนี่ครับก็ auto ไปเลยเนี่ยฝั่งน้องว่านเปิดมาก่อนเลยนี่ครับจะเป็นนี่แต่ว่าผมมีอะตอมไงอะตอมผมได้เปิดก่อนนะวิชาดาบแสงดาวบุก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 โอ้ย104 ล้านเนี่ยฝั่งน้องว่านติดบวกขยี้นะโบลอสลงไปฟุบเลยนะครับติดโลกเกลิวนะครับซุยริวต่อยสวนกลับมานะโอ้ย105 ล้านเนี่ยครับแล้วก็ต่อยมาอีก53 ล้านนะครับแล้วก็ต่อยมาอีกโอ้โหแรงจัดเนี่ยครับคือตอนนี้ฝั่งผมไม่ได้53นี่น่าจะ5 ล้านนะครับแต่ที่โดนรอบแรก100 ล้านเพราะว่าผมใส่ตัวไก่ไว้นะครับคิงของผมครับ ulti เนี่ยเด้งเลือดให้เพื่อนไปอะตอมิกครับวิชาดาวแสงดาวครับปึ๊บบุบบับบุบบับเข้าไป77 ล้านนะฝั่งน้องว่านคือตอนนี้นี่ครับ โบล้อติดโลเกลิวนะพี่ดำก็ ulti สวนกลับมาเลยนะจังหวะนี้ตอมครับย่อยยับในหมัดเดียวจากฝั่งน้องว่านครับฟันมาที่อะตอมของผมครับฟึบมา1ทีเนี่ยเลือดเหลือ19หลอดนะซุยริวเข้ามาไล่ต่อย1ทีเนี่ยครับฟึบผมมี3ตัวผมจะไปสู้6ตัวนะครับ6ตัวนี่มีชงมีชุบเรียบร้อยนะปืนใหญ่คำรามถล่มดาวครับจากโบล้อของผมครับโดดขึ้นฟ้าครับแล้วก็ฉีด โอ้ยแรงจัดเนี่ยฝั่งน้องว่านติดโล่5ตัวแล้วก็คิงเนี่ยเสียงแห่งความหวังจากฝั่งของผมเนี่ยฟืบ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  ulti เนี่ยแล้วก็เด้งเลือดให้เพื่อนไปครับตอนนี้เลือดผมเหลือ19กับ19หลอ2ตัวเนี่ยเป็นอะตอมกับโบลอนนะโบลอนผมก็ฉีดไปอีกหนึ่งทีครับไล่ ulti ไปโอ้โห80 ล้านเนี่ยฝั่งน้องว่านคือเหลือทั้งหมด4ตัวตอนนี้เนี่ยวิชาดาบแสงดาวจากอะตอมครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าไป258 ล้าน ตึงจัดเนี่ยแล้วก็เกิดใหม่จากผลของฟีนิกแมนเนี่ยฝั่งน้องว่านเนี่ยพี่ดำครับซุปเปอร์ลอยโมเมนตัมมีเทอร์ครับ ulti สวนกลับมาครับที่3ตัวของผมครับเข้ามา13 ล้านเนี่ยแล้วก็เด้งเลือดม่วนไปเนี่ยเมลสกัดลุกขึ้นมาครับแต่มี ulti ครับขวานสาบยักษ์ใหญ่มา1ทีครับปุกปากปุกปากเข้ามาเนี่ยก็ชุบพงชุบเพื่อนไปครับย่อยย้ำในหมัดเดียวจากอะตอมมี่ครับฟันเข้ามาครับ เลือดผม19หลอดยังเหนียวอยู่เนี่ยเพราะว่าคิง5ดาวม่วงคอยรับ damage นั่นเองนี่ครับวิชาดาวแสงดาวฟ้าสวนกลับไปบุกปากบุกปากคุยเอาเรื่องจัดนะครับฝั่งน้องว่านเกิดมาก็นอนหงายไปเลยนะครับโอ้โหตอนนี้ฝั่งน้องว่านเหลือแค่เพียง3ตัวนะครับเสียงแห่งความหวังจากคิงของผมครับเด้งครับไล่ ulti กันไปครับฮิวเลือดไปนะตอนนี้บอลร้อยผมเหลือเลือด15หลอดนะครับแต่อะตอมิกของผมยังเหลือ19หลอดเหมือนเดิมนะครับปืนใหญ่คำรามถล่มดาวจากโบลอยเข้าไปฉีดต่อโอ้โหแรงจัดนะฝั่งน้องว่านล่วงนะครับเหลือเมลสกัดตัวเดียวนะครับวิชาดาวแสงดาวจากอะตอมิกครับปุ๊บปาปุ๊บปาปุ๊บปาเข้าไปโอ้โห43ล้านนะครับตัวเดียวโดนไป43ล้านล่วงเนี่ยโบลอยเกิดมาใหม่เนี่ยคิงของผมก็เสียให้ความหวังใหม่หนึ่งทีครับฟึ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 บแล้วก็เด้งเลือดไปครับโบนี่ครับมาฝั่งน้องว่านเกิดมาใหม่ครับเป็นพี่ดำกับโบลอนเนี่ยแต่ว่าไม่มีลูกไฟใช้เนี่ยตีธรรมดามาแต่พี่ดำครับซุปเปอร์ลอยโมเมนตัมไม่เทยลูมาครับ เข้ามาที่3ตัวของผมครับโบเข้ามาเนี่ยแต่ยืนได้อยู่ฟินิกแมนลุกขึ้นมาจากความตายเนี่ยแล้วตีธรรมดามาครับปึ๊บเข้าสู่ turn ที่2ครับวิชาดาบแสงดาวจากตอมมี่ครับปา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 บเข้าไป56ล้านครับโบลอนลงไปนอย1ทีเนี่ยจังหวะนี้มาครับโบลอนของผมปืนใหญ่คำรามถล่มดาวได้เวลาครับ โดดขึ้นฟ้าจีด โอ้โห43 ล้านพี่ดามลงไปนอนเลยนะครับเหลือฟีนิกซ์แมนตัวเดียวนะครับเสียงให้ความหวังจากคิงครับฟื้บฟื้บฟื้บเด้งเลื่อนไปแล้วก็พาเพื่อนไล่ ulti นะครับจังหวะนี้ครับโบลอสเอาอีกทีครับปืนใหญ่คำรามถล่มดาวครับมันยังไม่หนำใจนะครับโดดขึ้นฟ้าก็ฉีดครับ โอ้โหเรียบร้อยไหมปึ๊บไหมยังครับวิชาดาบแสงดาวครับจากตอมมี่เข้าไปครับปานวารีครับปุกปักปุกปักเข้าไป24 ล้านครับติดบวกขยี้นะครับจังหวะนี้แล้วก็ลงไปนอนฟุบเลยนะครับ2 turn นะผมไป3ตัวนะครับคิงผม 5% นะครับโบลอสกับอะตอมิกของผมนะครับ45 กับ 47% นะครับตึงจัดนะครับ เนี่ยหาว่ามันไม่เกี่ยวคงเกี่ยวข้องกับดาวม่วงเอาจริงนะ ถ้ามันไม่เกี่ยวกับดาวม่วงเนี่ย เขาจะมาสุ่มกันทำไมก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็คืออ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดทีมคืนก่อนนะครับเนี่ย ใครจะมาเสียตังค์วะอ่ะสมมตินะอ่ะดูพี่ตอนเป็นตัวอย่างนะครับท็อปเซิร์ฟเนี่ยครับ นี่ พี่ตอนเนี่ยครับ คิงมาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยครับ5ดาวม่วงก็ต้องมีอาวุธเฉพาะเนี่ยครับแล้วเดือนนี้เป็นอะตอมิกเนี่ยก็แน่นอนก็ต้องมีอาวุธเฉพาะนะครับใครมันจะบ้าไปสุ่มอาวุธเฉพาะทุกตัวทุกเดือนวะถามจริงถ้ามันไม่มีผลกับ5ดาวม่วงเนี่ย มันต้องมีผลดิไม่งั้นใครจะมาเสียตังค์เนี่ยครับแล้วก็แน่นอนเนี่ยครับตัวบั๊กเนี่ยเวลาเขาจะสุ่มอาวุธอ่ะเขาก็ต้องกดแพ็คแบงค์คูณ2อยู่แล้วแล้วถ้าแบงค์คูณ2เขาไม่มีทำไงเขาก็ต้องเติมสดครับเนี่ย700แบงค์เนี่ย 3,500 เนี่ยคือ2แพ็คเนี่ย2แพ็คถึงได้อาวุธเฉพาะ1อันด้วยทำเป็นเล่นถ้ามันไม่เกี่ยวข้องเขาจะมาสุ่มเพื่อ <laughs> เขาจะมาสุ่มเพื่ออะไรถามจริงอะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามเนี่ยขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเนี่ยก็อย่าลืมส่งผมไปแสน sub ด้วยนะผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับว่าดาวม่วงมีผลกับ passive ไหมก็อย่างที่เห็นกันนะครับก็เนี่ยอย่างที่ชัดเจนเลยนะครับและถ้าไอ้น้องคนนี้ดูคลิปนี้อยู่นะเปลี่ยนความคิดซะนะมึงอ่ะไม่ได้แบบไปหาด่าคนอื่นนะไม่ใช่แบบทำทรงผู้รู้แต่ไม่มีความรู้รู้ไม่จริงแล้วไปหาด่าคนอื่นว่ามันไม่กงไม่เกี่ยวนะมึงดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างกูทำให้มึงดูแล้วนะก็ประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม